ยังอุตส่าห์เก็บไว้เนาะ
เก็บไว้ครับอาจารย์ฮะ
เนี่ยเห็นพนัสเมื่อกี้ก็ถามพระอาจารย์ในสำรับถึงเรื่องนี้เหมือนกันไม่นึกว่าเขาจะเก็บไว้ <laughs> อ่ะสงสัยยังไง
องุ่น องุ่นครับอาจารย์อยากจะถามอาจารย์ว่าเอ๊ะทำไม
อ๋อ
องุ่นเนี่ย ตอนนั้นเป็นพวงเดียวกัน แต่รสชาติแตกต่างกันบางลูกหวานบางลูกเปรี้ยวบางลูกก็จืดเลยครับอาจารย์ครับ
ก็จากขั้วเดียวกันนี่เลยนะ
ใช่ครับอาจารย์ครับ
นี่ยอมลองดูนะขั้วเดียวกันพวงเดียวกันแท้ๆเลยแต่พระนัทเขาสงสัยว่า ทำไมบางลูกเนี่ยเปรี้ยวบางลูกหวานพระอาจารย์ว่าลูกเนี้ย งอมกว่าลูกนี้นะ ไม่รู้สารอาหารที่เขาส่งมาเนี่ยเขาทำให้บางลูกมันงอมเร็วกว่าไหม
ครับ
หรือว่าตอนที่อยู่บนต้นเนี่ยมีใบไม้ไปบังโดยที่เขาสังเคราะห์แสงหรือว่าอะไรต่างๆไม่ดีเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งไหมสภาพแวดล้อมมันต่างกันด้วยใช่ไหม เนี่ยพระอาจารย์นึกถึง นะนึกถึงลูกพ่อแม่เดียวกันนะ พ่อแม่เดียวกันแท้ๆเลยแต่ว่าลูกคนหนึ่ง พ่อแม่สอนแบบดุด่า ไม่ใช่ว่าไม่รักหรอกนะรักแต่ว่าลูกคนนี้มันต้องวิธีนี้จริงๆอ่ะไม่งั้นเอาไม่อยู่นิสัยแบบเกเรมาก ส่วนอีกคนหนึ่ง นิสัยดีพ่อแม่ก็สอนแบบความรักแบบเมตตามันก็เลยเป็นที่มาของการพ่อแม่ลำเอียง แต่ความจริงเขาไม่ได้ลำเอียงหรอกเพียงแต่ว่าบริบทการสอนคือรู้ว่าไอ้คนนี้มันต้องวิธีนี้ แต่ไม่แน่นะลูกที่คนที่พ่อแม่เอาใจเนี่ยโอ้มาตั้งแต่เด็กโตขึ้นอาจจะไม่ได้เป็นบอสเป็นผู้อำนวยการเป็นอะไรที่เป็นคนใหญ่คนโตก็ได้เพราะว่าถูกเลี้ยงแบบตามใจ
ครับ
แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นอย่างนั้นนะ แต่บางคนเนี่ยที่โตมาพร้อมกับการที่รู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รักเขา มันก็เหมือนกับบางลูกเนี่ย มันอาจจะมีรสเปรี้ยวแต่มันก็มีวิตามินซีที่มากกว่ารสหวานเหมือนกันนะ
ครับอาจารย์ใช่ฮะ
ใช่ไหม งั้นมันก็มีความต่างๆกันไปแหละลูกพ่อแม่เดียวกันแต่เลี้ยงมาต่างกันสภาพแวดล้อมต่างกัน สังคมของเพื่อนต่างกันอาหารการกินต่างกันการดูทีวีต่างกันการฟังเพลงเลือกฟังเพลงคนละกลุ่มเพลงกัน เนี่ยสภาพแวดล้อมมันเป็นบริบทที่มันทำให้ ลูกของแม่ พ่อแม่คู่เดียวกันแต่ว่า ไม่เหมือนกันเลย
อืม
นะความต่างตรงนี้มันทำให้เป็นตัวตอบโจทย์ได้แต่มันไม่มีอะไรฟันธงได้ว่า ลูกที่เปรี้ยวกว่ามันจะดีกว่าไอ้ลูกที่หวานกว่า
ครับ
นะลูกที่ถูกเลี้ยงดีอาจจะไม่ได้ดีมากเท่ากับลูกที่ถูกพ่อแม่ดุด่าตบตีก็ได้
ครับ
มันขึ้นอยู่กับใครจะรักดีรักไม่ดีมากกว่ากัน เนี่ยพระอาจารย์พยายามถามมันนะว่ารักดีหรือเปล่ามันก็ไม่รู้มันบอกว่าฉันก็รสชาติของฉันแบบนี้แหละ อ้าวงั้นก็เป็นข้อคิดสักเล็กน้อยเนาะกับมังคุด อะไรนะ
องุ่นครับ
เอาองุ่น <laughs> กับองุ่นว่านะเราทุกคน ขอให้ตั้งใจทำดีไว้ก็แล้วกันสภาพแวดล้อมอย่าให้มันเปลี่ยนเราจนกระทั่งเราเสียคน อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีไว้ก่อนก็จะดีเหมือนกันนะ ขอเป็นข้อคิดสักเล็กน้อยกับองุ่น
ครับ
เก็บไว้เป็นที่ระทึก
ครับที่ระลึกครับ
ที่ระลึก
ผมก็ฉันต่อเลยครับอาจารย์
ฉันต่อเลยนะ สาธุ
สาธุครับอาจารย์ครับ
ครับ